สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับสมมุตินกเขาใหญ่สาย 2นะครับ คลิปนี้ก็ จะเอาเจ้าเนิบนะครับ ที่ผมลงแบ่งไปเมื่อวานเนาะ เข้าพเนียดให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่าเจ้าเนิบจะ เข้าง่าย หรือว่าเข้ายากนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เจ้าเนิบเสร็จแล้วนะครับนู่นนะครับเรียกแล้วนะครับ ใส่ที่สายสลิงนะครับวันนี้ครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า เจ้าเนิบจะหมานหรือเปล่าครับจะมีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่าครับ นู่นนะครับเรียกแล้วนะครับ เจ้าเนิบนะครับผมก็ยังเปิดแบ่งอยู่นะครับก็เอาออกต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่ ลงแบ่งเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเล่นไม้เดียวนะครับเมื่อวานครับฝนตกนะครับ วันนี้ก็เลย เอาออกอีกนะครับ นี่นะครับ แถวสนามจักรยานนี่นะครับ โอ้นะครับเรียกแล้วนะครับ อาจจะเห็นนกป่าแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านชมลีลาการเล่นของเจ้าเนิบไปเรื่อยๆนะครับ เป็นนกผึกนะครับเจ้าเนิบนะครับยังไม่มีแต้มนะครับ แต่ว่าการเข้าพเนียดโอ้โหโชกโชนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เข้าง่ายนะครับวันนี้ เอาเข้าพเนียดให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ ไม่ลีนพุบพับพุบพับนะครับเข้าพเนียดนะครับ นี่ครับมาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันครับมาดูลีลาการเล่นเจ้าเนิบไปเรื่อยๆนะครับ โน่นนะครับ มีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะครับโน่นนะครับ ปวนเปลี่ยนอยู่หัวเสาแล้วนะครับ จะเหยียบพะเนียดหรือเปล่าเนี่ยกระรอก <laughs> โอ้ยเนาะ นั่นนั่นนั่นมาใกล้แล้วครับ โอ้น่าจะไม่รอดแล้วครับแบบนี้ โอ้ย เอาจะทำยังไงบ้างเนี่ย เอา มาอยู่ชานพะเนียดแล้วนะครับ เอา มาหยอกมาเล่นกับเจ้าเนิบ เอา เดี๋ยวนะครับผมต้องไปไล่ออกก่อนนะครับเดี๋ยว เจ้าเนิบก็นิ่งมากนะครับไม่ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปไล่ออกก่อนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับเจ้าเนิบเรียกต่อครับ มาชมลีลาการเล่นเจ้าเนิบไป เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลีลาการเล่นของเจ้าเนิบนะครับ สำหรับเจ้าเนิบนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ตามที่ อาจารย์ทุกท่านได้เห็นได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับนู่นนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ย เนาะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ แขกไม่ได้รับเชิญนะครับ เกือบเหยียบพะเนียดนะครับ ถ้าไม่ได้ออกนี่ผมว่าเสร็จแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าเนิบนะครับ การเล่นของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มีนกป่านะครับ เขาขันโยนโต้กับเจ้าสองแล้วก็เจ้าเอเชียอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เพราะว่าเอาขึ้นแถวใกล้ๆบ้านนี่นะครับ ก็ สำหรับเจ้าเนิบผมว่า ก็ถือว่าเล่นดีนะครับ วางมือแป๊บเดียวก็ขันเลยนะครับ เป็นนกที่เล่นง่ายนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานะ มองหานกผึกนะครับ นกไปปั้นต่อเนาะ ผมว่าเจ้าเนิบอนาคตไกลแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ท่านใดที่ชื่นชอบ นก เสียงเล็กนะครับ สำหรับเจ้าเนิบผมก็ยังเปิดแบ่งอยู่นะครับ ที่1ใบเทานะครับ วันนี้เอาออก ต่อเล่นต่อให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ หลังจากที่เอาออกเมื่อวานแล้วเนาะ วันนี้ก็ออกต่อเนื่องเลยนะครับ2วันติดเลยนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ ลากเลยนะครับ ลากไล่นะครับ อาทิตย์หนึ่ง 3-4 ครั้งนี่ได้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมฝึกแบบฝึกหนักแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม